สวัสดีค่ะทุกคนเพราะว่ามาแล้ว อีแม่มาแล้วแต่อีแม่มาแบบพลังเต็มเพราะว่าอีสันเพิ่งได้ทุเรียนไป3 เม็ดเมื่อกี้นี่เฮ้ยโคตรดี เฮ้ยจะเล่าให้ฟังว่าอยู่บนถนนนี่กันทำไมช่วงนี้ขึ้นรถบ่อยแต่แพ้มึงพี่หลายคนด่าไปเลยเด้อ ขออนุญาตอีกจักวันจ้ะวันนี้จะไปดูที่ ที่เพิ่งไปไถมาเนี่ยแหละจ้ะเด้อ ที่เพิ่งไปไถมาวัดก่อนเลยนะจ๊ะ ที่บอกว่าอันหนึ่งอยู่กรุงเทพอีกอันหนึ่งอยู่โคราชใช่ไหม เนี่ย ฉันไม่เคยเห็นไงฉันก็ต้องไปดูเด็เผื่อผัวฉันตายฉันก็จะได้ทำประโยชน์ได้เด็ แต่ของเขาเด้อไม่ใช่ของฉันไม่ต้องตื่นเต้นนะทุกคน ของเขา ต้องเอ้ยรวยแล้วนะวะซื้อนู่นนี่ที่อีกแล้วมึงว่ะ ไม่ใช่แต่อันนี้ไม่ใช่ของฉัน ฉันเป็นผู้อาศัยเขา แต่เขาจะพาไปดูเพราะว่า เผื่อเขาตายไปเขาจะฉันจะได้หาถูกไงเข้าใจไหม ก็นั่นแหละจ้ะพอดีไปที่ดินกลับมาพอดีก็เลย จะแวะไปดูจ้ะ
ป่าล้วน
จะพาไปดูมันเป็นป่าทุกคนมันเป็น อีก10 ปีลูกใหญ่นั่นแหละว่าลูกอายุ20นั่นแหละมันถึงจะมีบ้านมาปลูก เพราะว่า ซื้อ เขาบอกเขาเรียกว่าอะไร มันก็ไม่ได้ลึกมากนะพ่อมันใกล้บ้านเราเด้อนี่
ๆอะไรนะ
มันใกล้บ้านเราเด้อนี่นะหนองมะนากอะ เนาะ เราไม่ต้องขายหรอกเราเก็บเอาไว้เผื่ออีก 10 ปี20
ตำบลโคกไทย
ปี ลูกเราแถวนี้เจริญ
โชคชัย10 โล
ลูกเราก็ได้มาอยู่ได้วัน ตอนแรกว่าจะขายทุกคนว่าจะขายเพราะว่าไม่ได้ทำประโยชน์เอาเงินออกมานี่ดีกว่า
อีก 1 กิโลเมตรเลี้ยวซ้าย
เอาเงินออกมาใช้ดีกว่าใช่ เอาเงินไปซื้อตรงอื่นดีกว่าคิดว่าตอนแรก
บ้านหนองกัน
ที่นี่ก็เลยคิดไปคิดมาว่า ยังเดี๋ยวไปดูที่ก่อนเพราะยังไม่เห็นที่ เอาไง เดี๋ยวขอต้องไปดูที่ก่อนเนาะว่ามันเป็นยังไง
มีโรงงาน
มันอย่างพ่อมันจะเจริญเลยเด็ มันใกล้จะเจริญมันเจริญนั่นแหละมันเข้าไปลึกไหมไม่ลึกเท่าไหร่ใช่ไหม
เลี้ยวซ้าย แล้วเตรียมจอดรถของคุณ คุณจะต้องเดินจากที่เข้าไปไปยังปลายทางของคุณ
ถ้าไม่ขายก็มาทำรั้วไว้เดี๋ยว ขายนี่ใคร76 ตารางวา 0.076 คือกว้างแต่ว่าเมื่อกี้ ไปแล้วจ้ะจะถึงแล้ว มันอยู่ปักแต่ว่า
จะต้องเดินจากที่คุณจอดรถไปยังปลายทางของ
อันนี้ปลามัน
หืม
ปลามัน ตึ๊ดตึ๊ด
ทำไมต้องจอดรถไปเดินไปทางของคุณวะ
มันไม่มีทางเหรอ ว่ามีบ้านคนอยู่ด้วยล่ะ ละลายอยู่ด้วยล่ะมัน
นี่ไง
เขาก็เริ่มมาอยู่แล้ว อ๋อมันไม่
มันจะเป็นที่อันนั้น
เดี๋ยว
เอาออกไปได้ไหม
ดูก่อนเด้อรถไปได้ไหม
เตรียมจอดรถของ
เดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวจะให้ดูทุกคนขออนุญาตเข้าไปก่อน ล่าสุด ซื้อก่อนนะไม่เคยมาดูจักทีจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำพักน้ำแรงนะใช่ไหมเธอ
นี่ไง รถ
เราก็ต้องเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เขา อันนี้เขาทหารหรือเปล่าเนี่ยมาทำไว้เนี่ย
ใช่
โอ้เขาก็มาสร้างแล้วเด้วัน
อืม
อันนี้เป็นน้ำพักน้ำแรงของสามีเลยนะคะทุกคน ทำงานตั้งแต่ซื้อตั้งแต่อายุเท่าไหร่
จักว่ะ10 ปีมั้ย
10 ปีอายุเท่าไหร่ล่ะ10 ปี20 กว่าละ
เขาเขียนไว้ไหม
หนึ่งอะไรเนี่ย
01
101แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย101โอ้โหปลาจ้ะ
เนี่ยมีเสาปักไว้อยู่ ป่าค่ะ
ปลาค่ะ
<laughs> อยู่มาแล้วเธอ
เขาไม่
รออีก20 ปีครับ
รออีก20 ปีน่าจะเจริญนะ
กำลังมีคนมาสร้าง
เขากำลังมีคนเข้ามาอยู่แล้วอุ้ยเอากิ่งไม้นี่ออกหน่อย
ที่ของเราตรงโล่งๆนั่นแหละ
ไหน
โล่งๆข้างหน้าเนี่ย
เราจะเดินไปใช่ไหม
บอก
ป่าทุกคนมันเป็นป่าที่เขากำลังเขามีคนมาสั่งบ้านเราเนี่ยแต่ว่า
เขาก็ทำนานเหรอ
ว่าทำไมมันใกล้ไฟฟ้าแรงสูงจัง
เออ เมื่อใครมาทำอะไรก็
ไอ้จะมาทำอะไร รอยหญ้าตาย นี่ตรงเนี้ยเหรอ
อืม
มันก็ติดถนนไหมเหรออันนั้นคือถนนไหม
ใช่
หรือมันแปลงโอ้ยมันนา แปลงที่เป็นนาหรือแปลงนี้
เป็นอย่างนี้นี่
เละนัว คน นี่จ้ะทุกคน
ยังมีโฉนดไหม
จะดูโฉนดสิ มันไม่จะมี แล้วเราจะดูยังไงอะคุณ
ใช่แล้วเขาแอบทำนา อยู่ดูไงวะ มันมีอันนึงติดถนนแล้วของเราอยู่ก่อนติดถนน
ก็แปลงนี้เหรออันนี้ไงก็ไม่ถึง
อืม อืม
หาที่ นี่เหรอจ๊ะ ว่าเราน่าจะต้องจ้างคนมารังวัดว่ะแล้วก็ทำรั้วไว้ ไม่งั้นน่ะ
มันไถได้เนอะ
ฮะ
เพราะมันทำมันไถได้เนอะ
ใช่ไง ถ้าไว้แบบนี้อนาคตเขาก็กินที่เราไปหมด แล้วอันนี้มันเข้ามามันออกจากทางไหนวะ
ถนนใหญ่อยู่นะ
เหรอ อ๋อแสดงว่าเราต้องเข้าฝั่งนี้สิ ใช่ไหม อู้เธอรูปูเต็มเลยพาเขาขุดปูหน่อย อุ้ยเต็มเลย เนี่ย นี่ อุ้ยอ้วนมาครับเนี่ยขุดปูเด้ง <laughs> อุ้ยรูปูเต็มเลย กูโทษแล้วเรียกแม่กูมาขุดปูก่อนเฮ้ย นั่นเดี๋ยวว่ารูปูเต็มเลย
จะใหม่
เออ นี่ทุกคนมาตีถนนอยู่ เราต้องจ้างคนมารังวัดแล้วแหละแล้วเราก็ต้องมาทำรั้วไม่งั้นไม่ได้หรอก ถ้าเราจะไม่ขายอ่ะ ไม่เคยมาดูจักทีทุกคน ป้าดดูปู ว้านเขาอยากขุดปู คุณชายเดินเช็ค ปูสะออนปู สะออนรูปู ไปหายืมเสียมคนแถวนี้ก่อนนะกู แต่มันอยู่ใกล้เสาไฟแรงสูงนะ เขา สมบัติผัวจะไม่เกี่ยวกับฉันเด้อ ของผัวจะไม่ใช่ของฉัน
182บอก
เออ ต้องไปถึงนู่นนะ นู่นเนาะเสานู่นเนาะ
80 ตารางวา
ถึง หน้ามันกว้างเท่าไหร่ดูดิ บรรยากาศ
ใช่อยู่ ที่เอียงใช่ไหมตรง
หน้ามันกว้างเท่าไหร่
บอกไม่รู้เนาะ
นี่ไง บรรยากาศดีนะ
แล้วเราปลูกข้าว
ไม่มีข้าวหรอก
แล้วเขาไถทำไง
แต่หญ้า เขาไถไม่ให้มันรกหรือเปล่า
ใครจะมาไถ
ก็ไม่รู้แล้ว โอ้เขาอยากขุดปูอ่ะ
โทรบอกแม่มา
นี่แหละทุกคน
อยู่นั่นหรอ
จะไปแล้ว
แต่บางนั้นมันปักหมุดไว้ตรงนี้เนาะ
เหรอ
เพราะว่าชน ขี่มาชนต่ำเลย
ก็ต้องอันนี้นะงั้นน่ะ
ก่อน มันมีอันนี้ติด
ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวจะไปตามหาก่อน เจอกันคลิปหน้า
จ้างคนมาทำรังวัด
จ้างคนมารังวัด แล้วก็
มันเป็นป่าได้
ฝังนั่นนี่ไว้ทำรั้ว บ๊ายบายค่ะ